มื้อแรกของวันนี้ครับ เราจะมาเริ่มต้นกินด้วยไก่โอ่งไก่โอ่งชื่อดังของอุ้ย สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
Turn it up a little bit.
เอาไปสิครับเพื่อน
Right there.
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเขียว เรามาดูแผนที่กัน
If I was
วันนี้เราจะพาไปดูสัตว์
on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if yeah, chicken Travie, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl that played me left a couple cracks. I used to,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  now
ทำไมต้องลืมท่านี้
Cause holding grudges over love is ancient artifacts.
เอาไปคิดเป็นการบ้าน
เอาไปคิดดู I sing it softly in your ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you.
โอ้โหสถานกระโดดลงมาสถาน
โดนมดแดงครับ การที่คนที่มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวต้องระมัดระวัง เรามาดูกันว่าให้ระวังอะไร นี่ครับผม จอดรถบริเวณนี้โปรดระวังนกยุงตี รถของท่านเหตุผลนะครับ เงาสะท้อนจากรถท่านเป็นสาเหตุให้นกยุงตีรถ นี่ครับความรู้วันเนี้ยต้องรู้เลย จอดรถกูต้องกลัวนกยุง ไป
แต่แต่แต่ถ้าถ้ารถรถของมึงมึงไม่ต้องกลัวนะเว้ยเขาเขาตีรถของท่านอย่างเดียวเลย
อ่าถ้ารถของมึงไม่เป็นไรเขาตีรถของท่านอย่างเดียว
ลิงเสนฮะลิงเสนนะฮะ
When you have to purchase Mad D batteries, appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's a stereo, the only place for you.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my
นี่มาตรงนี้มาของเรานะฮะข้างขวานะฮะ อันนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่สองนะจอดที่ว่าตอนนี้ที่ที่มีรบกันทางภาคตะวันออกนะฮะ จริงๆมันสตาร์ทติดนะฮะ แต่มันลงไม่ได้ลงไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวเราลองลองขึ้นไปนั่งดูนะฮะ
ขึ้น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  เราเอาสหายเฮีย
ใหญ่
ยาวตรงแข็งแรงโอ้ไม่ชอบว่านก
ถ้าเกิดนกยูงไม่ฮะนกยูงเห็นเงากระจกปั๊บเอ้ยเห็นเงาในตกแว่นกระจกแว่นนะฮะ
นะฮะ
มันจะเดินออกไปข้างนอกไปฟาดรถของคุณเลยฮะ
ตอนนี้ครับเราอยู่โอ้โห เหมือนจะสวยในกรงนกใหญ่
มีสองทางครับทางนี้กับทางนี้ครับ ทางนี้ลงทางนี้ขึ้นเราเป็นคนชนชั้นสูง
โอเค
ผมไปอันนี้คือการให้เกียรติของผู้หญิงนะฮะ
คือการติดตามแล้ว อ่า
ใส่แว่นเพื่อที่มองชัดๆขึ้น ถ้าเกิดถอดแว่นแล้วการมองผมอาจจะจะดูยังไงว่านกตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะฮะ จะสังเกตดีๆถ้าเกิดมันขึ้นกระโยกมันตัวผู้
โอ้โห
มันแหม่แม่เบี้ยดูดิแม่มึง
แม่เบี้ยป้ามึง
Yeah. <laughs> Turn it up a little bit. Yeah, right there.
ไปทางนู้นไปทางไหน เขินเขินเดินผิด
Heroes, baby.
ทิศ
If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that?
ก็เนี่ย แหละเป็นที่น่าพักผ่อนถ้าลงไปเหนื่อยแน่นอน
I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl that played me left a couple cracks. I used to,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  now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts.
เนี่ย กล้ามบึกขนาดนี้
If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your
ไอ้ยะ
ดู ไกลๆนึกว่าหมีแพนด้าฮะ
ear and grab you by the hand. Keep me stuck inside your head like your favorite tune.
อันนี้ เป็น หมีแพนด้าพันธุ์จมูก
And know my heart's a stereo, the only place for you.
ยาว
<laughs>
ฮิปโปโปเตมัส นี่ภาษาอะไรอ่ะ
ว่าอะไรเราต้องทำมาจากเราตรงแต่
บริงบรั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 งดอ
รองแต่จ้าแต่เราบ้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 า
อย่าพร้อมทางดาบอโรน่ารักนะครับน่ารักมาก ลุยลุยอ่ะดูดู ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆหน่อย
เออ ซูม
มันแบบกำลังขยับแบบน่ารักอ่ะดูป้ายครับ ห้ามออกกำลังกาย ห้ามออกกำลังกาย
And crank it higher every time they told you to stop.
เอาเอามา
And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries.
เป็นพันอีกเหี้ย
Appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand.
นะครับมีขอกับมีดำนะครับอยู่ข้างกันโอ้โห
เรากำลังจะไปถามเขาว่าตูอัฟเตอร์ดาร์กเป็นยังไงครับ แค่นั้นแหละ อะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ อืมเจออะไรบ้าง
รู้เลยป่ะ เอา รู้เหรอ นี่ไงนี่ก็ มา มาที่สวนสัตว์เขาเขียวมาเนี่ยช่วงเที่ยงๆร้อนๆเลย ไอ้ไอ้ที่ร้านไก่ย่างบอกเฮ้ยบ่ายสองฝนตกสบายเลยไม่ต้องลงรถแน่นอนโอเคโอเค เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน
พัทยาหรือบางแสนนี่โหวตโหวตดิ โอ้ยเหี้ยนั่นอิ่มแล้วมั้ง
จานจานไม่กิน
จานจาน
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะฮะอยู่บนเขาสามมุก เดี๋ยวมาเรามาจิบจิบเบียร์เล็กน้อยแล้ว มารับประทานข้าวนะฮะ
ระมัดระวังครับ ที่นี่ ลิง เป็น ลิงพันธุ์ใหม่ ลิง เกิดมาเพียเพียง ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ รับประทานพระกายหารพระกายหาร
พระเจ้าโจ๊กพระเจ้าโจ๊ก
น่า
พระเจ้าโจ๊กไอดอล
เรามานั่งกันชิวๆกินอาหารแล้วก็จิบเบียร์กันนิดหน่อยบรรยากาศครับบรรยากาศแพนไปดูเลย
พระไอดอล
ตอนนี้อยู่ในเวลาหกโมงตรงครับเคารพธงชาติยืดเร็ว เอายืดดิ อ่า แต่ถ้าช่วงกลางคืนครับมันจะเปิดไฟสวยงาม นี่เรามาโลตัสครับผมโลตัสบางแสนดูครับโลตัสบางแสน เรามาดูแล้วก็ข้างๆจะมีงานคล้ายๆตลาดตลาดนัดเราจะพาท่านผู้ชมไปลองดูกันว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไป โอ้ตลาดนัดที่นี่แปลกมาก
แต่ว่าตอนแรกจะกลับกลับเที่ยวแหละ พอผ่านมาแม่ง เสือกหูดีนะโคโยตี้ ได้ยินเสียง
อันนี้มันเป็นตลาดนัดใหม่ใหม่จริง ไม่เคยไม่เคยรู้จัก
Even living in a castle, we may fall like
นะครับเมื่อกี้เกิดอาการ เอ่อออกนอกเส้นทางนิดหน่อย นะเนื่องจากว่าเราเจอ
เจอโคครับ
สิ่งลบเล้า
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้คือเราจริงเราจะไปทำบุญนะฮะ
เออ
ปล่อยปล่อยโคฮะ
ปล่อยโคไปทำบุญปล่อยโค
ปล่อยชีวิตโคฮะไถ่ชีวิตโคคือว่า
ครับ สุดตีน
แต่โคแต่โคที่เห็นไม่ได้ติดขาฮะ
เออ
ทางเข้าดีๆก็ไม่เข้านะฮะหาเข้าที่จอดจนได้แล้วต้องเดินไปจนได้ลุยหญ้าลุยอะไร
เออลุยหญ้าเดินไปถ่ายกลางหญ้า
คิดดูว่า บ้ากามอ่ะ
ที่สวดแล้วนะบ้ากามมึงเนี่ย อันนี้คือสมาชิกบ้ากามของเรานะครับ
อ๋อไม่ครับผมไม่ได้บ้ากามครับผมมาผมมาตลาดนัด
เพิ่งไปปะ เอาอย่า
I wave my white flag and I'm waving it, waving. I wave my white flag.